คุณพร้อมรับรู้ฟีเจอร์ใหม่ล้ำสมัยของ iPhone หลังอัปเดต iOS 26.1 หรือยังแม้ว่ายังไม่มีการปรับปรุง Siri ที่หลายคนรอคอยแต่ Apple กำลังทดสอบ iOS 26.1 Beta ซึ่งมีฟีเจอร์ใหม่ และการปรับปรุงอินเทอร์เฟซที่น่าสนใจมากมายมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง การปลุกนอนที่ยากขึ้นแต่ช่วยให้ตื่นนอนได้ดีขึ้น แอป Alarms ใน iOS 26.1 มีการปรับปรุงดีไซน์เล็กน้อย โดยต้องปัดหรือเลื่อนนิ้วบนปุ่ม Slide to Stop แทนการแตะเบาๆเดิม วิธีนี้ทำให้ปิดการปลุกยากขึ้น แต่ช่วยให้ผู้ใช้ตื่นนอนได้ดีกว่า เพราะคุณต้องใช้ความพยายามมากขึ้น เพื่อปิดเสียงปลุก ภาษาใหม่สำหรับ Apple Intelligence และ Live Translation Apple Intelligence ใน iOS 26.1 Beta รองรับภาษาเพิ่มเติมเช่นเดนมาร์ก ดัตช์ นอร์เวย์ โปรตุเกส สวีเดน ตุรกี จีน Traditional และเวียดนามส่วน Live Translation สำหรับ AirPods ก็ได้รับภาษาใหม่ เช่นญี่ปุ่น เกาหลี อิตาลี และจีน Mandarin Traditional และ Simplified ควบคุมเพลงง่ายขึ้นบน Apple Music เครื่องเล่นเพลงใน Apple Music มีฟีเจอร์ใหม่ ที่ช่วยให้คุณสลับเพลงได้ง่ายขึ้น โดยเพียงเลื่อนนิ้วไปเหนือชื่อเพลงระบบจะเลื่อนไปยังเพลงถัดไปหรือย้อนกลับไปเพลงที่แล้ว ดีไซน์ Liquid Glass ขยายตัว ดีไซน์ Liquid Glass ที่สวยงามถูกนำมาใช้กับแอป Apple TV Phone และ Photo ทำให้ไอคอน และตัวเลขมีสีสันสดใสมากขึ้น สร้างการออกกำลังกายแบบกำหนดเองบน Fitness แอป Fitness ใน iOS 26.1 มีฟีเจอร์ใหม่ ที่ช่วยให้คุณสร้างการออกกำลังกายแบบกำหนดเองได้ โดยเลือกประเภทการออกกำลังกาย แคลอรี่ ความพยายาม ระยะเวลา และเวลาเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ใน Settings แต่สร้างความแตกต่างใหญ่ แอป Settings ได้รับการปรับปรุงรูปแบบการจัดวางไอคอน และข้อความส่วนหัวของการตั้งค่าถูกจัดวางไว้ทางด้านซ้ายทำให้ดูสวยงาม และสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะทำให้ iOS 26.1 เป็นการอัปเดตที่คุ้มค่าหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นนะ